น้ำเก็บไว้เป็นน้ำหมู่บ้าน
สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับผมนะครับที่ช่อง YouTube นะครับศรัทธาหลวงตาบุญชื่น นะครับเสี่ยตั้มเจ๊ณีนะครับก็ นะครับมาเก็บภาพบรรยากาศนะครับการจาริกธุดงค์นะครับของหลวงตาบุญชื่นปัญญาพุทโธนะครับไว้ให้ พี่น้องลูกหลานนะครับได้ดูทางบ้านนะครับ ว่าแต่ละวันนะครับหลวงตาท่านจาริกธุดงค์นะครับ ผ่านหมู่บ้านอะไรบ้างนะครับจุดไหนจุดไหนนะครับก็ได้บอกกล่าวพี่น้องนะครับลงไปนะครับที่ ช่อง YouTube นะครับ สาธุสาธุครับ สาธุครับ น้ำวางได้เลยนะครับเดี๋ยวด้านหลังจะมารับนะครับผม ช่วงนี้นะครับก็เป็นช่วง หมู่บ้านห่างๆก็จะเป็นภูเขานะครับเป็นบางส่วนนะครับ สาธุครับสาธุครับ วางได้เลยนะครับเดี๋ยวด้านหลังจะมารับนะครับผม ตัวนี้ให้เด็กเลยนะครับให้เด็กเลยนะครับสาธุครับสาธุครับ สาธุครับสาธุครับ สาธุสาธุครับ สาธุสาธุ นะครับพี่น้องเรานะครับชาวไทยแล้วก็ พี่น้องเราชาวพม่านะครับที่ ท่านมีจิตศรัทธานะครับเรื่องใจศรัทธาหลวงตานะครับท่านก็ได้มา นำน้ำนำนมนะครับมาถวายหลวงตานะครับ
ขอหนมด้วยครับ
ครับหลวงตา
นมครับ
พี่เอาขนมขนม ให้
เยอะๆหน่อยครับเยอะๆหน่อยเยอะๆหน่อยครับ
เอามาอีกครับ
เอามาอีกเอามาอีก
เอามาอีกครับ
เอามาอีกเอามาอีก
นะครับ หลวงตาให้คุณยายนะครับ
เอามาอีกครับมีอีกไหม
หลวงตาให้คุณยายนะครับพี่น้อง สาธุสาธุครับ สาธุครับ
ขึ้นกระบอก
ยังยังครับ
สาธุครับ
สาธุกับพี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับ สาธุครับสาธุครับ นี่พี่น้องเรานะครับชาวต่างชาตินะครับ สาธุครับสาธุครับ วางไว้นะครับเดี๋ยวด้านหลังจะมารับนะครับ สาธุสาธุครับ สาธุสาธุ สาธุครับสาธุครับวางได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ <laughs> อ่ะนี่นะครับพี่อาวิก็ได้ฉีดแอลกอฮอล์ด้วยนะครับนี่เพราะว่า
ฆ่าเชื้อฆ่าเชื้อฆ่าเชื้อเบาที
ฆ่าเชื้อเนาะ อ่า
เบาทีติดเชื้อเยอะ
ฆ่าเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับพี่น้องป้องกันไว้นะครับก็ อ่าเป็นระยะระยะไปก็จะฉีดกันไปเรื่อยๆนะครับสาธุครับ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่อ่าโรคระบาดนะครับต่างคนก็ต่างอ่า อ่าช่วยกันป้องกันรักษานะครับ ฉีดแอลกอฮอล์ไว้นะครับ อ่าเป็นระยะระยะแล้วก็ผ้าที่หลวงตาท่านได้เคาะหัวพี่น้องของเรานะครับหลวงตาท่านก็ได้ฉีดแอลกอฮอล์นะครับไปเป็นช่วงเป็นระยะเหมือนกันนะครับ อ่าให้เด็กเลยนะพี่นะ อ่าสาธุครับหลวงตาให้เด็กๆนะครับอ่าสาธุสาธุครับ อ่ะ นะครับก็ อ่ะแย่งพี่น้องนะครับไปเรื่อยๆนะครับ
เมื่อคืนหลับมากหลับสบายดีมาก
<laughs> คืนนี้ตกอ่าฝนตกทั้งคืนเลยนะครับเมื่อคืนนะครับ ตกแรงด้วยนะครับมาอ่าช่วงเช้าวันนี้นะครับก็ สายๆนะครับสายๆพี่น้องไม่ใช่เช้านะครับ อันนี้ก็สิบเอ็ดนาฬิกาแล้วนะครับ อ่า ก็ยังดีนะครับที่ฝนไม่ตกนะครับบรรยากาศ อ่าอบอ้าวนะครับ สาธุครับสาธุครับ เอาใส่กระเป๋าก่อนนะพี่นะอ่ะครับผมครับสาธุครับสาธุอ่ะหลวงตาท่านไม่รับปัจจัยครับพี่ครับผม นะครับเป็นปัจจัยนะครับเป็นสตางค์เป็นเงินนะครับเรา อ่า หลวงตาท่านไม่รับนะครับให้เรานำใส่กระเป๋าไว้นะครับ แล้วก็พนมมือนะครับรอให้หลวงตาท่านได้เคาะหัวให้นะครับ เพราะว่าถ้าเรายังถือสตางค์นะครับถือเงินนะครับอ่าไว้ที่มือนะครับ หลวงตาท่านก็จะยังไม่เคาะให้นะครับเพราะว่าหลวงตาท่าน อ่าไม่รับปัจจัยนะครับพี่น้อง
หลวงตานิมนต์ครับหลวงตาครับ
สาธุสาธุครับ สาธุสาธุครับ สาธุครับ
เดี๋ยวน้ำนี้ เดี๋ยวใครมายก
อ่าด้านหลังจะมารับนะครับผมครับผม พี่เอาเอานมให้เด็กเลยนะ เอานมให้เด็กด้วยนะครับอ่ะ นะครับให้เด็กนะครับผมอ่าสาธุสาธุครับ ยกครับยกยกไว้นะครับยกถวายหลวงตาก่อนนะครับอ่าสาธุสาธุครับวางได้เลยนะครับผม ด้านหลังจะมารับนะครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับพี่น้องก็อย่าลืมกดกระดิ่งและกดติดตามนะครับให้กับช่อง YouTube นะครับศรัทธาหลวงตาบุญชื่นนะครับเสี่ยตั้มเจ๊ณีนะครับ สำหรับ คลิป